เต็ม
เออพูดด้วยกันหน่อย
โอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่
อยู่ที่ไหน
ที่เรือ อันดามันค่ะ
เรามากับเรืออันดามัน
ใช่
เราอยู่ที่เกาะสุรินทร์
ลินค่ะ
เดี๋ยวเราลงไปดูใต้น้ำกันดีกว่า ด้วย
เป่าเนี่ยมันสำหรับลูก ที่ประเทศเราดู อาหารตรงไหนป๊าป๊า
เดี๋ยวเราก็ไปกินบนเกาะมั้งนะหรือไม่ก็บนเรืออ้าวอันไหนเรือเราอะลูก จำได้ไหมเนี่ย อันไหนเรือเราเนี่ย มีหลายอันนะ
จะลงไปแล้วเหรอ ไปก่อนนะ
อุ๊ย